เออความสุข อ่า เป็นไงล่ะ ความสุขลอยน้ำเลย จัดกลางน้ำเลยอาณาจักรนี้เป็นของเรา อืมเราต้องลงอ่างยากนี่
เราเพิ่งเห็นนี่แหละ
ลงสระเลยทั้งโคกบ่คักนี่
ปลาน้ำ
ไปแล้ว ไปมุดน้ำมานี่
นั่นแหละไข่มันแล้ว ก็มันก็ไข่กัน ปลามันน้อยรอบของมันพันนี้แหละ หลายพันมัน
หาแต่ไปหาหมอมา เฮ็ดเวียกอีกแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งเบ้านิพนธ์ สิได้ไปหาหมออีกเด้มื้อแลง
สวัสดีครับ ออกกำลังกาย
หาแต่ไปหาหมอกลับมาเฮ็ดเวียกอีกแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ ออกกำลังกายออกกำลังกาย
เฮ็ดหยัง
เดี๋ยวเราปรับ ปรับอันนี้ให้เอาดินมาลงแล้วก็ปรับให้มัน
เสมอกัน
ให้มันอ่า ปรับภูมิทัศน์แล้วก็ให้กระดุมทองมันล่ำ อ่า หญ้าอื่นสิได้บ่ขึ้นให้มันงามเอาหญ้าแฝกออก เพราะว่าหญ้าแฝก มันยาวเร็วกว่าขั้นตัดนะ ขั้นตัดก็เลยเอาออก แล้วก็สี ปรับให้มัน เป็นวงกลมให้มันงามครับ เอาต้นกระดุมทองให้มันเกิด แล้วก็สิปลูกหญ้าบางนี่หลายแนวเฮ็ดอยู่ ปล่อยโดนบ่ได้ครับ ปล่อยโดนบ่ได้ต้องเฮ็ด อันนี้ก็ยังใส่ปุ๋ยบ่แล้ว
ห้ามป่วยติผู้ใดก็ <laughs> ห้ามป่วย
ห้ามป่วย ห้ามป่วยห้ามลา เฮ็ดไปช่วง ทำออกกำลังกายยามมื้อแลง แต่ว่าก็บ่ได้บ่ได้เฮ็ด บุกคือเก่าครับตอนตอนกลางวันครับว่าบ่ได้เฮ็ดแดดมันร้อนก็บ่เฮ็ดครับ อาศัยมาเฮ็ดจักชั่วโมงสองชั่วโมงพอ
ต่างออกกำลังกาย
เออต่างออกกำลังกายเพราะว่า มันก็ยัง ยังเมื่อย เมื่อยครับ มันอาจจะเป็นเพราะบ่ได้พักผ่อนนั่นล่ะหลักๆอะ
บ่ได้นอน
มื้อนี้ก็ตอนเช้าก็ไปทำบุญครับมื้อนี้เป็นวันพระก็เลยไปทำบุญ แรงมากออกกำลังกายจักหน่อยครับนี่นี่ตอหญ้าแฝกนี่ ตอหญ้าแฝก
หญ้าแฝกที่เราปลูกไว้ตั้งแต่ออกมาอยู่โคกหนองนา
ก้นออก แม่น
เริ่มเฮ็ดโคกหนองนาใหม่ๆไปก้นนำกัน ไปก้นมาปลูก
บัดนี้ดินมันอยู่แล้ว
ดินมันอยู่แล้ว
แต่ว่าไอ้ตรงที่ปลูกไว้ที่เป็นหญ้าแฝก ก็บ่ได้เอาออกตรงอื่นน่ะที่มันบ่แม่นด้านหน้าครับ ตรงใดที่มันเอาไว้ให้กบให้เขียดมันได้อาศัย ก็เอาไว้ครับแต่ว่าหม้องนี้นี่คืออยากอยากเอาต้นกระดุมทองเบิดเลยครับให้มัน ให้มัน เขียวแล้วก็หญ้าอื่นบ่ขึ้น เวลา ตัดมันก็ มันก็ตัดง่าย น้องให้บ่อ๋อเดี๋ยวน้อยเก็บขยะ
โอเคโอเคเดี๋ยวแม่ขึ้น
ต่างๆนี่ละ เอาดินลงกะครับ
เข้าไปกวยน้องแน่หรอก
เอาดินเขาลงแล้วกะ เหลือแต่เอากระดุมทองไปเน็บแล้วมันก็ล่ามไปเองนี่นี่ดินเสริมตรงนี้เดี๋ยวก็จังสิไปใส่ปุ๋ย ต้นมะพร้าว นี่ไหม
ขนาดแดดเบิดแล้วเด้หั่น น้ำเรายังไหลอยู่
งาน ฮ้อนนี่เดี๋ยวมองเขาเอาดินใส่ไม้กะ
ปลูกกระดุมทองใส่บัดนี้ ต้นมะพร้าว
เดี๋ยวยังสิไปขุดเอาปุ๋ย ไปขุดเงาแล้วก็ปุ๋ยมาใส่ครับด้านผุนผมใส่ปุ๋ยเสร็จไปละ ด้านผุนด้านต้นหมกลิ้นจี้ต้นหมกม่วงพอ เหลือแต่เหลือแต่ด้านหน้านี่ละ ก็จะขุด ต้องตื้นบ่
ปิดประตูค่ะแม่ลูกยุงสิเข้า
โอเคโอเคโอเคไปเบิ้งลูกไป ในก้นนี่แล้วแล้วก็ขึ้นไปละ
น้ำเอาใส่ใส่
อืม นะครับบรรยากาศยามแลงคนของนากิจกรรมก็ นี่นะครับแต่ละมือก็เวียก เฮ็ดน้องปิ้นก็ดูแลลูก ผมก็ อันใดพอเฮ็ดได้ก็เฮ็ดค่อยๆเฮ็ดไปครับ ช่วงนี้ก็ฝนเริ่มลงลงมาอยู่ หาฮ้อนเฮาแต่ว่ามันก็มีฝนลงมา
มื้อนี้เอาเอาสิบ่ตกอีกบ่
ตกอยู่ดอกอาทิตย์หน้ามีฝนนะ
บ่
อืม อาทิตย์หน้าก็มีฝน
เดี๋ยวน้องปิ้นก็สิขึ้นอาบน้ำให้น้องแล้วทีแล้ว
โอ้ ปลูกปลูกง่ายนะหญ้าแฝกแต่ว่าเอาออกมีวิธีเดียวคือต้องขุดครับขุดหากออก
หากมันหลายหากมันเลิก
หากหญ้าแฝกนี่เป็นเมตรเลย ออกยากจ้ะ
นักก็ไอ้ตะไคร้
โอ้ หนักกว่าหลายเพราะว่ามันไหน
อืม
มันอยู่ลึก คนขุดแล้วก็เอาลงไปให้ปลาครับปลาก็กิน เดี๋ยวก็จังสิ ไปเฮ็ดคอกเพื่อเอาฟางเนี่ย อ่าเอาฟางใส่หมอง หมองคล้องเนี่ยเพื่อเป็นอาหารปลาให้มันเป็นเกิดไล่แดงเอาขี้งัวมาใส่เอาฟางทับให้เฮ็ดเป็นจุดเป็นจุดไว้ครับ อ่าแล้วก็เอาเหลืออย่างอีก คอกหมูเขาก็เอาแกบไปใส่แล้ว เหลือตออกมา
ให้อีกแล้ว <laughs> โอเค
บ้า
โอเค
ไม่ได้กับเบื้องนอกที่ละลูก
กล้วยน้องได้ไหมลูก
แล้วก้อยน้อง แล้วก็ตอคอกหมูออกมาจักหน่อยเพื่อให้หมูออกมาดุดขี้ดินเล่น แล้วก็ตอด้านนี้ออกมามาเอาไก่ไข่ไปเลี้ยงจากสิบตัว จักห้าตัว แล้วก็เหลือ อ่าปลูกต้นไม้ทยอย
หอมอีกแล้วบ่กล้วยเด้
เพิ่มเติมเข้าไป
เข้าไปฮอตหอม
อืม
เอาจนว่าแก้มน้องอันนั้นแดง
ไปเบิ่งลูก
มาอาบน้ำให้ลูกกะ
โอ้บักโจกหักครับ ขุดจนบักโจกหัก เสร็จพอดี เป็นบักโจกตลาดครับซื้อมา ด้ามเหล็กพอดีเหล็กแป๊บมันบ่หนาครับก็เลยหัก นี่เอาออกเบิดแล้วครับ อย่าแฝก ก็เดี๋ยวจะเอาต้นกระดุมทองให้มันล่ามครับ มันล่ามปกคุ้มเป็นอันเดียวกันกับคือสีงามครับบัดนี้ กับต้นจาน มาพ่วนดินแล้วก็เอาปุ๋ยใส่ครับก็สิซัดขึ้น นะครับ ต้นหญ้าแฝกเอาลงปลากะไม่กินหากมันครับ ปลาตะเพียนก็ไม่กิน เสียงกบห้อง บรรยากาศตอนนี้ตะเวนตกดินแล้วครับ ตะเวนหายแล้วนี่ คุณนกปิ่นก็กำลังเอา นมให้ลูกกินครับ อะไรลูก พอได้เหือครับ อ๋อพอได้เหือยังมาแรงครับพอ ออกกำลังกาย ตอนนี้เหือแตกมาออกกำลังกายครับ อาศัยเอาเวียก กเป็นการออกกำลังกายพร้อมได้เวียกพร้อม เดี๋ยวกะสิปลูกงาครับนี่ ที่ดินที่เอามาเสริมใหม่ครับพอดีดินบ่งามเอานาดินมาใส่ให้ปลูกหญ้าใส่ ก็ค่อยเฮ็ดค่อยแปลงไป อ่าระยะเวลาที่ เฮ็ดมากอะ จริงๆมาเริ่มเฮ็ดจริงจังกับปีนึงครับสำหรับโคกหนองนา อ่าแต่ว่าเขามาเริ่มต้นอยู่นี่ตั้งแต่มาฝังลักหัวกะประมาณสองปีครับ แต่หนึ่งปีความเปลี่ยนแปลงกะ นี่แหละครับปีกว่าๆนี่ ตั้งสีเดินทางไปเรื่อยๆครับ แล้วก็มีความเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆก็จะอัปเดต ให้พี่น้องได้เห็นบรรยากาศอยู่ที่โคกหนองนาไทยลาวครับ ดินแดนไอ้น้องสองฝั่งโขง จังสีมีกิจกรรมจังสีมี อันใดเปลี่ยนแปลงจังสีพัฒนาให้มันสวยงามพัฒนาให้มัน มีความเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆกันจังสี อัปเดตให้พี่น้องได้รับชม ขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชมขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ให้กำลังใจมาตลอดครับ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ จอบหักเลย